Yeah, we consider. <laughs>
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะอินก่อนแล้วกันอ่ะ
อ่ะค่ะ
ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า SULWHASOO Perfecting Cushion เนี่ยจริงๆ ถ้าคนที่ติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นรุ่นที่ สี่ แล้วครับแล้วก็ตัวเองก็มีโอกาสได้ใช้มาแบบว่าหลายๆรุ่นเลย แล้วก็ดีใจที่วันนี้เนี่ยเอารุ่นที่ สี่ เนี่ยเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ในฐานะผู้บริหาร
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกคุณอินคะมา ร่วม งาน
Why did you choose Insarin as our presenter?
Oh, there are so many reasons. He's handsome, and then he has a good skin, and then he's luxury, and then many young people really admire him. Uh, so I, I think you know she's perfect match with our perfect cushion, with a perfect skin, and then perfect person- personality. And everyone loves him. So uh, why not? Why not we we, we, we don't choose uh, Insarin? We just um, just Insarin is our, our presenter for the perfect cushion.
เสือเลย
ก็เดี๋ยวจะแปลนะคะก็คือคุณอ่าคุณจองฮชอก็บอกค่ะว่าคุณอินนะคะเขาจะฟิตกับทุกคอนเซ็ปต์ของเราเลย young luxury trendy เป็นคนเดียวที่ฟิตกับคอนเซ็ปต์ของ SULWHASOO Perfecting Cushion ค่ะ
การร่วมงานกับคุณอินสารินเป็นไงบ้างคะ
How was your experience working with Insarin?
Oh, incredible, incredible. He enthusiastically uh, participate uh, our work. And then actually, you know, presenters, you know, somebody don't willing to do something, but Insarin willing to do everything for the our brand. So that's why we think, you know, Insarin is the perfect match with our product. And then SULWHASOO. SULWHASOO is luxury, and then Insarin is luxury. And then we enthusiastically, you know, make people more beautiful, and then Insarin just carried that.
อื ม
So uh, Insarin carried the SULWHASOO spirit to the people.
ก็คุณจองนะคะกล่าวว่าเออตอนทำงานกับคุณอินสารินเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเพราะว่าคุณอินสารินทำให้เราได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีความที่แบบว่านู่นนี่นี่นั่นเลยก็คือทุกอย่างง่ายไปทุกอย่าง แล้วก็รู้แบบว่าทำงานได้ง่ายกับเราอะค่ะรู้คอนเซ็ปต์สามารถตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างพูดถึงความ luxu คุณเนี่ยสามารถ express สิ่งเหล่านั้นออกมาได้ค่ะ
ในกลุ่มเป้าหมายอย่างอ่า
ผลิตภัณฑ์เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายกับคนไทยยังไงบ้าง
How do you think our product with uh, our Thai customer?
Uh, our product is um, the SULWHASOO is uh, one of the leading luxury cosmetic brand, and then we have a technology, and then we like uh, once of we our artists explain, you know, what is technology of this. Uh, we we you know concerned about the skin condition, and then it is not only cushion; it is a cushion for skincare too. So uh, we consider Thai people how you know more glowy skin, and then how to uh, express their skin more brighter and then more smoother. So uh, I think it is perfectly matched with uh, Thai people too.
ค่ะก็ cushion ของเรานะคะก็จะมีส่วนผสมของสกินแคร์เข้าไปด้วยค่ะ มันจะเพิ่ม texture นะคะให้เนื้อเนี่ยมีความเกลี่ยง่ายเนื้อสัมผัสดีเนื้อมีความยืดหยุ่นดังนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับคนไทยไม่ว่าจะอากาศร้อนแค่ไหนอะค่ะพอเนื้อสัมผัสมันเกลี่ยง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะโชว์ถึงความ glow ความเงาความฉ่ำแล้วมีส่วนผสมของสกินแคร์เข้าไปด้วย มันก็จะเป็นการบำรุงแล้วก็เป็นทั้ง makeup ไปในตัวในตลับเดียวกันเลยค่ะเหมาะกับคนไทยจริงๆแล้วเหมาะกับทุกชาติเลยค่ะ
มาที่มาที่พรีเซนเตอร์เป็นไงบ้าง
อินค่ะ
เขาชมเราเยอะมาก
เยอะมาก
เริ่มหูแดงเริ่ม
เขาอวยอวยเรามาก
เป็นยังไงบ้างพอเราได้รับเลือกมาว่าเราเป็นผู้ เรารู้สึก
ก็อย่างที่บอกเลยครับรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกใครจะไม่รัก SULWHASOO เป็นแบรนด์ที่เรารักแล้วก็ใช้กันมาตั้งแต่แบบว่าเด็กจนถึงทุกวันนี้โตขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ในฐานะที่รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของตัว Perfecting Cushion เนี่ยก็จะนำเสนอมาให้ดีที่สุด
การทำงานเป็นยังไงบ้างร่วมกับแบรนด์
สนุกมากครับคือเราเราเราค่อนข้างเข้าขากันได้ได้ได้ดีครับแล้วก็ ทั้งคลิปต่างๆที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยแล้วก็มีการใช้ตัว Perfecting Cushion สูตร Airy แล้วก็สูตร Semi Matte มีการแบบว่าเปรียบเทียบให้ดูก็ผมรู้สึกว่า ของเขาดีของเขาดีจริงๆก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ใช้ตาม
หลังจากนี้ไปจะมีโปรเจกต์อะไร
ให้ติดตามไหม
ติดตามแฟน
มีไหมฮะ
กับทางทางทางเกาหลีอีกนะคุณอิน
อันนี้ต้องถาม
อืม เนี่ยก็เร็วๆนี้ค่ะก็สามารถที่จะ ได้เลยคุณอินจะโปรโมทแบบสุดความสามารถเนาะ
ครับผม แน่นอนครับ
อ่าไม่อย่างนั้นคุณอินฝากผลิตภัณฑ์ค่ะ
ว่าเลยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากนะครับ SULWHASOO Perfecting Cushion นะครับเป็น cushion สูตรใหม่ล่าสุดจากทาง SULWHASOO นะครับมี สอง สูตรเลยคือสูตร Airy แล้วก็สูตร Semi Matte นะครับลองไป เล่นที่หน้าเคาน์เตอร์ได้หรือว่าลองไปทำ Color Swatch ก็ได้ที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยคือมีสีผิวสำหรับคนทุกแบบเลย แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ finish look ที่ glow หน่อยมีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มีสูตร Airy หรือว่าบางคนที่อยากจะ build แบบว่าให้ผิวแบบเนียนสนิทไปกับผิวเลย แล้วก็มีความ matte ขึ้นแล้วก็มีสูตร Semi Matte แล้วก็ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับที่โซเชียลมีเดียครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตสองคนเลยค่ะ